สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอก ดาวกระจายมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ ยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะ สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ค่ะ สองค่ะ จับตรงรอยพับปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมาสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ต่อมาใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือ พับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะนี่ค่ะ สอดมานะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกทางขวา ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย เนี่ยค่ะ สอดไปเรียบร้อยแล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เราพับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้น นะคะกลับลงมาแล้วแล้วก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นนี้นะคะเอากลับลงมาบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป นะคะ พับกลับลงมาบิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ต่อมาเส้นที่เราทำก็คือเส้นสีขาวนี่นะคะ เราก็จับมาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นก็บิดเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะเอาใหม่นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะเส้นนี้ค่ะเส้นที่เราชี้มาทางขวาเอากลับมาทางซ้าย บิดเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปนะคะใต้ล่างกลีบดอกสีเหลืองนี่ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะนี่ค่ะออกมาแล้ว ต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่นะคะ ที่อยู่ทางขวามือให้นำกลับมาทางซ้ายบิดเส้นริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้นะคะ ที่ชี้มาทางขวามือเรานำกลับมาทางซ้ายแล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงนี้ค่ะ กลีบดอกสีเหลืองค่ะเส้นริบบิ้นอยู่ด้านล่างค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้มาทางขวา ให้นำกลับมานะคะทางซ้ายบิดเส้นริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดเฉียงแบบนี้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะตัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะสี่มุมค่ะ นี่ค่ะ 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 เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ